ดูเหมือนว่าจะมีความเร่งร้อนเป็นพิเศษนะครับเรื่องอู่ตะเภา สังเกตไหมครับว่าประธานเสนาธิการทหารของสหรัฐ นายพลมาร์ตินเดมซี่มาไทยเมื่อสักสองอาทิตย์ก่อน หลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์รัฐมนตรีต่างประเทศไทยก็ยกคณะไปวอชิงตันดีซีประชุมกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐฮิลลารีคลินตัน และเรื่องอู่ตะเภาก็เป็นหนึ่งในหัวข้อสำคัญ กลับมายังไม่กี่วันเลยครับปรากฏว่ารัฐมนตรีกลาโหมของเรากับแม่ทัพนายกองเนี่ยต้องไปหาท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เพื่อที่จะบรรยายสรุปให้ฟัง ที่ครม.สัญจรที่พัทยาและจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ครม.สัญจรวันอังคาร วันนี้แหละ น่าตื่นเต้นไหมครับว่าทำไมเรื่องอู่ตะเภาต้องรีบร้อนกันขนาดนี้ แน่นอนครับคำถามก็คือว่ามันเป็นประเด็นเรื่อง ช่วยเหลือมนุษยธรรม ภัยพิบัติธรรมชาติหรือเรื่องของชั้นบรรยากาศของนาซาเท่านั้น ถ้าเป็นเท่านั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องทหารก็ไม่เห็นจำเป็นนะครับที่จะต้องเข้าคณะรัฐมนตรี หรือว่าเพราะว่าฝ่ายค้านออกมาวิจารณ์รัฐบาลก็เลยคิดว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าคณะรัฐมนตรี แต่ผมว่าง่ายนิดเดียวครับ ถ้าหากคนไทยต้องการรู้ว่าสหรัฐมาทำอะไรที่อู่ตะเภาและสงสัยว่าเรื่องนี้จะมีทหารแอบแฝงอยู่ และกลัวว่าจีนซึ่งอยู่แถบนี้จะไม่พอใจ และไหนๆมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องช่วยเหลือประชาชนที่เจอภัยพิบัติธรรมชาติก็เชิญจีนเชิญอาเซียนเชิญอเมริกา มาร่วมกันทำอู่ตะเภาให้เป็นศูนย์บัญชาการช่วยเหลือ อุบัติภัย ธรรมชาติ ไม่มีใครเป็นพระเอกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ แล้วก็เชิญมาตั้งเป็นคณะทำงาน ดีซะอีกครับอเมริกามีอุปกรณ์ชั้นเลิศมีคนเก่งจีนก็มี อุปกรณ์มีคนแล้วก็อยู่ใกล้กว่าอาเซียนเองก็จะรู้สึกว่าอ้าไทยเราเสียสละที่จะให้อู่ตะเภาเป็นศูนย์ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์จริงๆเรื่องนี้ก็จบแค่นี้เลยครับ เราก็จะสามารถที่จะทวงดุลอำนาจระหว่างมหาอำนาจอย่างอเมริกาและจีนและอาเซียนซึ่งเป็นพรรคพวกเดียวกับเรานี่ได้เห็นเลยครับว่าเห็นไหมว่าไทยเรานั้นเสียสละ และก็ให้มหาอำนาจใหญ่ๆที่ในว่ามองว่าจะเผชิญหน้ากันไม่จริงไทยสามารถที่จะให้สองประเทศใหญ่นี้มาทำงานประสานกันเพื่อผลประโยชน์ของคนแถบนี้ด้วยซ้ำไป เสนออย่างนี้สิครับอู่ตะเภาใช้ได้แต่อเมริกาจีนอาเซียนมาร่วมกันและทำภายใต้การกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดของรัฐบาลไทยและประชาชนคนไทยรับรองครับทางออกนี้สวยที่สุด